สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้าง ร่วมกับ CP น่าน และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน ผนึกกำลังส่งจำหน่ายเงาะโรงเรียน มุ่งเพิ่มช่องทางตลาดสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน ที่วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเงาะบ้านวังผา อำเภอทุ่งช้าง ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน นายบัญชา โชติกำจร ผู้อำนวยการสำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วย นายธนัย บุญมาธิวัฒน์ เกษตรอำเภอทุ่งช้าง นายบุญเหลื่อม จันตะวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายสุภีริยา เตชะนันท์ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อส่วนภูมิภาค บริษัทสยามแม็คโคร จำกัด จับมือร่วมพัฒนาคุณภาพและเชื่อมโยงตลาดเงาะโรงเรียน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเงาะบ้านวังผา อำเภอทุ่งช้าง ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เพื่อนำผลผลิตที่ได้จัดส่งจำหน่ายให้กับบริษัทสยามแม็คโคร จำกัด กระจายไปยังห้างสรรพสินค้าแม็คโครทุกสาขาในภาคเหนือ ตลอดฤดูกาลในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม 2565 อย่างต่อเนื่องค่ะ นายบัญชา โชติกำจร ผู้อำนวยการสำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้กล่าวว่าจากการทำงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่เกือบทุกฤดูกาลเกษตรกรมักจะประสบกับภาวะสินค้าล้นตลาด เราจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการพัฒนาคุณภาพของสินค้าเกษตร เพื่อให้ได้มาตรฐานสามารถวางจำหน่ายในตลาดโมเดิร์นเทรดได้ ทำให้เกษตรกรได้รับรายได้ที่เป็นธรรม และลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ สำหรับพื้นที่ดังกล่าว เดิมเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเกษตรกรมีรายได้ไม่เพียงพอในการดำรงชีพ สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้างจึงได้สนับสนุนให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเกษตร ส่งเสริมไม้ผลแทน เช่น เงาะโรงเรียน ส้มสีทอง พืชผักสวนครัว จากการร่วมมือกันในพื้นที่ ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรได้มีคุณภาพ แต่ก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของตลาดที่มีการจำหน่ายผ่านพ่อค้าคนกลาง จำหน่ายได้ในราคาที่ไม่เป็นไปตามฤดูกลไกตลาด เครือ CP และสยามแม็คโคร จึงเข้ามามีบทบาทช่วยขยายช่องทางการตลาด ทำให้เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้นค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน